สวัสดีค่ะ1 บวก 1เท่ากับล้านฉันและเธอสองความฝันของขวัญให้ธรรมชาติ แค่บวกต้นไม้คนละต้น โลกที่เคยสดใสจะคืนกลับมา
หนูชื่อเด็กหญิงกุลพัฒน์สอนสุวรรณวัฒนาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงบุญยนุบุธิติค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาจันทร์ผู้ค่ะ
พวก
เราสาวเมืองสิงห์จากโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีค่ะ
ทุกท่านคะ ในปีพศ 2565 ที่ผ่านมา ประเทศไทยเจอกับสภาพอากาศที่ทำให้คนไทยประหลาดใจไม่น้อยค่ะ
นั่นก็คือเดือนเมษายนที่ขึ้นชื่อว่าร้อนที่สุด แต่บางวันก็มีอากาศที่เย็น บางวันก็มีอากาศที่ร้อนมาก
นอกจากนี้หลาย ๆ จังหวัดยังประสบกับปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง ไฟป่า ในขณะที่หลาย ๆ ประเทศก็ประสบกับปัญหาดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะ
ทุกคนอาจคุ้นเคยกับการรับฟังข่าว การเปลี่ยนแปลงกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด อากาศหนาว ฝนหลงฤดู ไฟป่า ธารน้ำแข็งละลาย และคลื่นความร้อนสูงใช่ไหมล่ะคะ
ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศของโลก และการเกิดภัยพิบัติต่างๆทางธรรมชาติ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตในทุกด้านนี้เรียกว่าภาวะโลกรวนค่ะ
ภาวะโลกรวนหรือ climate change ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกรวน นั่นก็คือ ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่มีปริมาณมาก จนโลกไม่สามารถรักษาสมดุลไว้ได้นั่นเองค่ะ
อย่างที่ทุกท่านทราบ ก๊าซเรือนกระจกส่วนใหญ่เกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันเนื่องมาจากการกระทำของมนุษย์ทุกคนค่ะ แต่รู้หรือไม่คะ ว่าทุกคนก็สามารถที่จะช่วยโลกของเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ เพียงแค่ร่วมมือกันและลงมือทำตั้งแต่วันนี้ พวกเราขอเป็นพลังในการส่งเสียงน้อยๆของหนู เชิญชวนให้ทุกท่านหันกลับมาดูแลโลกของเราด้วยมือของเรากันนะคะ ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยวิธี4ปอกับพวกเรากันค่ะ
ปอที่ 1 ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปอที่ 2 ปลดปลั๊กเมื่อเลิกใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปอที่ 3 ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 26 องศาเซลเซียส ปอที่ 4 เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่ะ
และอีกหนึ่งปอที่จะทำให้โลกของเราดีขึ้นนั่นก็คือปอที่ 5 ปลูกต้นไม้ค่ะ ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ช่วยกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันนะคะ
สภาวะโลกรวนเกิดจากมนุษย์ หากจะหยุดความเสียหายอันมหาศาล ต้องเริ่มจากการลดใช้พลังงาน ร่วมมือสานการปลูกป่าเพื่อยั่งยืน ขอบคุณค่ะ